ดวงชะตาของคุณนั้นนะคะในเรื่องของการงานนะคะระมัดระวังสักนิดหนึ่งเกี่ยวข้องกับการมีปัญหานะคะหรือการมีปากมีเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่านะผู้ที่เกิดวันจันทร์แต่ในเรื่องของการเงินนะคะเงินที่คุณรอคอยโชคลาภที่คุณอยากจะได้นั้นจะมาถึงมือคุณนะคะในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมแต่ในเรื่องของความรักนะคะคุณจะต้องนะคะพยายามที่จะกรองคำพูดสักนิดหนึ่งอย่าพูดตรงมากเกินไปกับคนรักนะคะมิฉะนั้นนะคะอาจจะสร้างปัญหานะคะที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์กันจบในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะในเรื่องของการงานถ้าเกี่ยวข้องกับการเจรจาการค้าขายเนี่ยบอกได้เลยว่าเด่นมากๆงานด้านต่างประเทศก้าวไกลค่ะแต่ว่าในเรื่องของการเซ็นสัญญาการติดต่อนะคะอาจจะเป็นการเซ็นสัญญากู้ยืมเงินการเซ็นสัญญาด้วยเรื่องต่างๆอาจจะมีนะคะในเรื่องของการนะคะช้าเนิ่นนานสักนิดนึงโดยเฉพาะการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นเองแต่ในเรื่องความรักไม่ต้องห่วงนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารถ้าคุณแอบชอบใครอยู่นะเปิดใจบอกรักเขานะคะรับรองจะได้คำตอบนะคะที่คุณนั้นจะทำให้คุณยิ้มได้แน่นอนต่อมานะคะดวงชะตาผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะประจำนะคะวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะจะต้องนะคะพยายามนะคะที่นะคะลืมเรื่องเก่าหรือบางทีลืมความบาดหมางเก่าในที่ทำงานหรือบางทีเนี่ย อาจจะมีคนพูดจาไม่เข้าหูนะคะผู้ที่เกิดในวันพุธต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งนะคะแต่ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะใครนะคะที่อยากจะเสี่ยงโชคนะคะในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมหากคุณเกิดวันพุธเสี่ยงโชคได้นะคะแล้วก็เน้นสักนิดหนึ่งให้เสี่ยงโชคในนะคะช่วงเช้าก็คือก่อนนะคะ 11 โมงเช้าจะดีมากๆนะคะความรักหากคุณเป็นคนโสดอยู่จะมีโอกาสพบอุบัติเหตุรักนะคะประเภทเดินชนกันในห้างเดินชนกันในตลาดนัดนะคะหรือการเดินชนกันทางเท้าอาจจะทำให้คุณนั้นพบเจอนะคะคนที่จะทำให้หัวใจของคุณนั้นตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสค่ะประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะบอกได้เลยนะคะผลประโยชน์ที่คุณรอคอยอยู่นะจะมาถึงมือคุณแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยใช้เยอะเหลือเกินค่ะมีโอกาสที่จะใช้นะคะการเงินนะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะอาจจะมีนะคะการใช้เงินเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะบุตรบริวารนะคะเกิดขึ้นนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะหากคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะคนรักจะเอาใจคุณออกนอกหน้าเป็นพิเศษจนผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นนะคะรู้สึกทั้งเขินทั้งระแวงเลยค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำงานเกี่ยวข้องกับการ create นะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับความสามารถเฉพาะทางค่อนข้างที่จะเด่นนะแต่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่หรืออาจจะยังไม่เห็นนะคะ ด้วยสักเท่าไหร่นักนะคะอดทนสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวดีนะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะนะคะได้เงินนะคะหรือได้เป็นลักษณะอสังหาริมทรัพย์ค่ะอาจจะมีการไปจองรถนะคะไปจองบ้านนะคะหรือถ้าคุณมีบ้านให้เช่านะคะจะมีคนมานะคะจองนะคะหรือมาเช่าบ้านของคุณนั่นเองถือว่าเป็นข่าวดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ในเรื่องของความรักค่ะคนโสดที่เกิดวันศุกร์นะคะหากคนมีคนมาจีบในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมอย่าเพิ่งไปเปิดเผยใจหรืออย่าเพิ่งไปรู้สึกดีๆด้วยมีโอกาสที่คนคนนั้นจะหลอกลวงหรือไม่ใช่คนที่ใช่นั่นเองต่อมาดวงชะตาผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะโชคดีอีกแล้วนะคะในเรื่องของการงานค่ะใครนะคะถ้าตกงานอยู่อยากจะไปสมัครงานศุกร์ที่ 14 สิงหาคมไปโลดค่ะได้งานแน่นอนนะคะหรือใครจะไปสัมภาษณ์งานนะคะให้ไปขอพรนะคะผู้มีพระคุณนะคุณพ่อคุณแม่ก่อนออกไปสัมภาษณ์รับรองนะคะคุณจะได้งานที่คาดหวังไว้ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสนะคะที่ถ้าคุณกำลังลุ้นรางวัลอะไรอยู่มีการจับสลากนะคะหรือส่งชิงโชคอะไรต่างๆผู้ที่เกิดวันเสาร์จะได้นะคะในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนั่นเองความรักนะคะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ระวังมีปากมีเสียงด้วยเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆความกังวลความเครียดเกิดได้ในความรักนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมนะคะอะไรก็ตามที่เป็นเอกสารสัญญาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังนะอีกวันหนึ่งที่ต้องระวังคือวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมโดยเฉพาะใครที่เซ็นเอกสารนะคะหรือบางคนเนี่ยทำงานแบบตอกเวลาเข้าทำงานนะลายทรงลายเซ็นอย่าให้คนอื่นตอกแทนนะเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันการเงินนะคะใครที่เอาบัตร ATM นะไปกดเบิกเงินนะในตู้อย่าลืมเอาบัตรออกมานะรูดบัตรเครดิตดูในเรื่องของลายเซ็นดูในเรื่องของตัวเลขที่เขารูดของเราไปด้วยเช่นเดียวกันอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องตัวเลขนั่นเองความรักไม่ค่อยห่วงค่ะคนรักนั้นจะอ่อนลงค่ะใครที่กำลังมีปัญหาคนรักนั้นโกรธอยู่แง่งอนอยู่คนรักจะอ่อนลงนะคะและก็นะคะจะกลับมาหวานเหมือนเดิมนั่นเอง